สวัสดีครับ ผมจ่าล้ำชาวนา วันนี้มีสาระดีๆ เรื่องใกล้ตัว มาฝากท่านผู้ชม ไปชมครับ 2-3 อาทิตย์นะฮะ เล็บมือเล็บเท้าของเราจะยาวนะครับ ฉะนั้นเราต้องตัดนะฮะเล็บยาวไม่ดี ถ้ามีเวลานะครับ หลังจากที่อาบน้ำดีที่สุดเลยนะฮะท่านผู้ชม เพราะเล็บของเราจะอ่อนนิ่มนะฮะ ถ้าไม่มีเวลานะครับก็ นำมือของเรานะครับ เข้าห้องน้ำนะครับ ไปล้าง ไปแช่ให้นิ่มนะครับ ตลอดจน เล็บเท้าด้วยนะครับ เสร็จแล้วก็ จัดการเลยนะฮะ มีโต๊ะสักตัวหนึ่งนะครับ ปูด้วยผ้าสีดำ ถ้าไม่มีผ้าผืนใหญ่ก็ ใช้เสื้อนะครับ สีดำก็ได้นะครับ ปูแล้วก็ นั่งตัดเลยนะฮะ ทำไมผมถึงว่าต้องใช้ผ้าสีดำนะครับ เพราะว่าขณะที่เราตัดนะท่านผู้ชม นี่นะฮะ บางทีมันจะมีเล็บนะครับที่กระเด็น นะครับ นี่ถ้าเรามีพื้นผ้าสีดำปูนะครับ เล็บจะกระเด็นไป ไกลนะครับ เราก็จะมองเห็นนะครับ สามารถ จัดการ หลังจากตัดติดได้ง่ายนะครับนำไปทิ้งที่ขยะได้ง่าย นะครับ ส่วนเล็บเท้านะครับจะใหญ่นะครับ ไม่มีปัญหาเท่าไหร่นะครับ นี่นะผมขออภัยด้วยนะครับ ก็เป็นสุขภาพของตัวเราเองนะครับ เล็บยาวไม่ดี นะครับ เพราะว่าในเล็บมือเล็บเท้านะครับ ถ้าเล็บยาวมันจะมีพวกสิ่งปฏิกูลต่างๆนะครับ ไปซ่อนอยู่ที่เล็บ นะฮะ นี่นะก็นำสาระใกล้ตัวนะครับ มาฝากท่านผู้ชม บางทีก็เป็นการดีนะครับ เป็นการทดสอบสมรรถภาพในการ ตัดของเราด้วยนะครับ เพราะว่าต้องใช้มือนะครับ อย่างท่านที่ถนัดมือขวานะครับ ก็จะ ไปด้อยที่มือข้างซ้ายนะครับ ก็เป็นการทดสอบ นะครับ ความพร้อม นะครับสมรรถภาพของเรานะครับ ในการตัด นะครับ ในการบังคับ ที่ตัดเล็บนะครับ มือซ้ายตัด เล็บนิ้วมือขวานะครับ มือขวา ตัดเล็บนิ้วมือซ้ายนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นการทดสอบสมรรถภาพ นะครับ ออกกำลังกายมือด้วยนะฮะท่านผู้ชม ในขณะที่เราตัด นะวันนี้ก็นำสาระใกล้ตัวนะครับ เป็น สิ่งที่สำคัญนะครับ เกี่ยวกับสุขภาพของเราเองนะฮะ ทั้งเล็บมือเล็บเท้านะครับ เราต้องดูแล นะครับ หรือบางทีอาจจะเป็นการดูแลเบื้องต้นนะครับ นอกจากนั้นก็อาจจะไปพึ่งหมอนะครับ ร้านเสริมสวยต่างๆ ก็ว่ากันไป นะฮะวันนี้นำสาระดีๆ เล็กๆน้อยๆมาฝากท่านผู้ชม ขอบคุณท่านการติดตามรับชมพบกันใหม่คลิปหน้า โชคดี สวัสดีครับ